สุดเกิน เครื่องเนี้ยสุดเกินบอกเลย เจ็ดหมื่นหกพัน ครับ ที่เครื่องนี้ เคสเป็นของ Galax Revolution ศูนย์หนึ่ง ครับ เปิดกระจกได้แบบนี้ เปิดประตูออกมานะครับ เปิดประตูใส่กรก่อนเข้าห้องนอน จับเมียแก้ผ้านะครับผม อ่ะโอเค เรามาดูสักเดี๋ยวผมเอากระจกเอาออกได้นะแบบนี้ ปึ๊บ บึ๊บ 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 อ่า อ่า ทีมงานครับ อ่า โอเค ล่วงไปหนึ่งครับ ไม่มีอะไรครับ กล่องเปล่านะครับผม อ่า สเปคในเครื่องเครื่องนี้ครับ เป็น ไอ เจ็ด สิบสาม เจ็ดร้อย เค เอฟ ครับ สิบหก core ยี่สิบสี่ thread นะครับ สิบหก core ยี่สิบสี่ thread เทอร์โบโคตรเยอะ ห้าจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์เทอร์โบครับ แรมเป็น สามสิบสอง จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันหกร้อย จาก เอ็กซ์ แอล อาร์ แปด นั่นเองเป็นแรม อาร์ จี บี สี Silver ครับ แล้วก็ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี จาก พี เอ็น วาย ครับหนึ่งเทราไบต์ฮะ โอ้โห ไม่รู้จะเยอะไปไหนครับ แล้วก็การ์ดจอครับ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ โอ ซี สิบสอง จิกจาก Gigabyte ครับ นี่ครับ สามพัดลมสุดโก้ ไม่รู้จะโก้ไปไหน แล้วก็ power supply ครับ ตัวนี้เป็นอ่าเป็นของ Cooler Master เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทโกนะครับ เป็นตัวโกนะครับผม แล้วก็ชุดน้ำ สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มม อยู่ด้านบนตรงนี้จากคอจาก Corsair Shield นะครับผมตัว เอช หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไอ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เป็นธีม อาร์ จี บี อย่างนี้ แล้วก็สามารถมีซอฟต์แวร์ มีซอฟต์แวร์ในตัวเพื่อปรับแรม ปรับไฟพัดลม ปรับไฟชุดน้ำ ปรับรอบอุณหภูมิต่างๆ ได้หมดเลยที่เครื่องนี้ จบเจ้าครับ แล้วก็เมมบอร์ดตัวนี้เป็น แซด หกเก้าศูนย์ Gigabyte Gaming X นะครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ นี่ อย่างสวยฮะ บอร์ดตัวนี้นะครับ ดู sink บอร์ดซะก่อนนี่ ให้ดูให้ดูนะครับ อยู่ด้านใต้ตรงนี้ นี่แผงแผง sink มันนะครับผม แล้วก็ที่ครอบ เอ็ม ทู อยู่ตรงนี้ นี่เป็น sink นะครับ ยังสวยฮะ ตรงนี้ sink ตรงนี้ sink ตรงนี้ ยังสวยครับ สุดจริงฮะ ที่เครื่องนี้จบไป เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปี ผมบอกแล้วครับว่าการ์ดจอมีทั้งมือหนึ่งและมือสองดังนั้นแล้วลูกค้าสามารถเลือกตามใจชอบได้เลยนะครับ คงไม่ต้องถามนะครับว่าเครื่องนี้เล่นเกมอะไรได้บ้าง มันสุดทุกเกมอยู่แล้ว โฟร์ เค ได้ทุกเกมอยู่แล้ว ทู เค ได้ทุกเกมอยู่แล้ว ดังนั้นแล้วใครที่งบประมาณนี้ก็ฝากเครื่องนี้ไว้พิจารณาด้วยแล้วกัน กระจกมีปิดให้ตะกี้เปิดให้ดูแล้วนะ ก็เอาไปเก็บเรียบร้อย ซอฟต์แวร์ปรับไฟมีไฟด้านหน้าเป็นอย่างนี้ให้ดูสวยจริงๆฮะตัวนี้ครับ ใครอยาก custom สเปค ใครที่รู้สึกว่าสเปคนี้อยากปรับเปลี่ยนบางส่วนบางตัวได้หมดตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะโอ้แต่บอร์ดบอร์ดสวยจริงชอบบอร์ดมากนะครับอ่ะประมาณนี้จบเรียบร้อย เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีจากร้าน BossPC ครับ